สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ คันนี้สวยมากๆ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม ครับ Nissan Sylphy เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ชุดแต่งรอบคันสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างไม่มีดัง ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ ไม่เคยรื้อซ่อมไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ทีนี้กุญแจระบบ keyless นะครับ กุญแจ smart key นะครับมีปุ่ม พุชสตาร์ท นะครับ พวงมาลัย multifunction มีแอร์หลังครับ รถสวยสภาพดีสุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สีขาวสวยๆนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Nissan Sylphy เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม ครับ นี่ครับ ภายในงามๆนะครับ เบาะหนังสภาพดี ตกแต่งลายไม้ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครบสมบูรณ์ พวงมาลัย multifunction ปุ่ม พุชสตาร์ท นะครับ กุญแจ smart key เปิดปิดประตูโดยสัมผัสนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มาชมได้เลยครับ ทดลองขับได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี มีแอร์หลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย รถสวยสภาพดีสุดๆนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่เลยครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไม่มีหมก หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มาชมได้ทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามกลุ่มแฟนคลับแฟนเพจของเซลฟี่นะครับ คันนี้เราคัดและเช็คสภาพมาเรียบร้อยนะครับ หรือใครอยากจะดูรีวิวตาม YouTube มีรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรุ่นเลยนะครับ สำหรับผมรีวิวเพื่อการขายนะครับ จะเน้นสภาพเช็คคัดเช็คตรวจสอบมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีชนเลยครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ